ไม่ไรปิ้งปิ้งไปเถอะปิ้งไปเถอะ สิบอัน
อันนี้ได้ยัง
ได้ครับ ได้เกือบหมดแล้วริมนี้ได้หมดเลย หกชิ้น
คีบทีละสองอัน
ได้ ไม่หักฮะ ขอสัมภาษณ์แม่ค้าหน่อยจะไปขายที่จังหวัดไหนครับ
ชุมพรค่ะ
จังหวัดชุมพรอำเภออะไรครับ
อำเภอหลังสวน
อำเภอหลังสวน
ปากน้ำหลังสวน
ปากน้ำหลังสวน ในแรงเป็นตายดิ present ร้าน
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ปากน้ำหลังสวนนะคะ ตลาดนัดวันวันเสาร์ค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
อ่า
ถ่าย
ขายมั่วเนี่ย